ลพบุรีโพสทีวีเป็นสื่อที่เชื่อถือ ให้รักทองแก้วผู้อำนวยการข่าว
จังหวัดลพบุรีวางแนวทางคัดเลือกครูผู้สมควรได้รับรางวัลพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีระดับจังหวัดเพื่อเสนอชื่อเข้าสู่การคัดเลือกระดับประเทศ เมื่อวันที่ 13 สิงหาคม 2567 เวลา 13:30 น.ที่ห้องประชุมพระปรางสามยอดชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดลพบุรี นายอำพล อังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานประชุมคณะกรรมการคัดเลือกครูผู้สมควรได้รับรางวัลพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีระดับจังหวัดครั้งที่ 1 2567 เพื่อชี้แจงแนวทางและขั้นตอนการสรรหาและคัดเลือกครูผู้สมควรได้รับรางวัลพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีครั้งที่ 6 พ.ศ. 2568 โดยมีคณะกรรมการหัวหน้าส่วนราชการพร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมที่ประชุมได้มีการชี้แจงถึงวิธีการสรรหาและคัดเลือกครูผู้สมควรได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีจังหวัดลพบุรีที่มีคุณสมบัติตามหลักเกณฑ์ประกาศมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีตามสัดส่วนของจังหวัดลพบุรีพร้อมแต่งตั้งคณะกรรมการคัดเลือกครูผู้สมควรได้รับรางวัลพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีจังหวัดลพบุรีนอกจากนี้ที่ประชุมยังได้มีการพิจารณาร่างปฏิทินการดำเนินงานและแผนการทำงานทั้งนี้จังหวัดลพบุรีจะดำเนินการคัดเลือกผู้สมควรได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีโดยมีสัดส่วนที่ได้รับจำนวน2คนสำหรับรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีเป็นรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติครูผู้มีผลงานดีเด่นที่มีความทุ่มเทเสียสละตนจนสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงให้เกิดกับลูกศิษย์และสร้างคุณูปการต่อการศึกษาแก่ครูในประเทศต่างๆในภูมิภาคเอเชียและตะวันออกเฉียงใต้รวม 11 ประเทศและในกระบวนการคัดเลือกครูรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีครั้งนี้ครั้งที่ 6 พ.ศ. 2568 มูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีได้ขยายประเทศในภูมิภาคเอเชียอีกจำนวน 3 ประเทศสาธารณรัฐประชาชนบังกลาเทศอาณาจักรภูฏานและมองโกเลียรวมเป็น 14 ประเทศประเทศละ 1 คนรวม 14 รางวัลซึ่งจะดำเนินการคัดเลือกทุกๆ 2 ปีโดยคณะกรรมการมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีจะเสนอกรอบความคิดและคุณลักษณะเฉพาะของครูผู้สมควรได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีไปยังกระทรวงศึกษาธิการทั้ง 14 ประเทศส่วนการกำหนดวิธีการสรรหาและคัดเลือกครูรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีในแต่ละประเทศดำเนินการได้ตามสมควรดำเนินการได้ตามความเหมาะสมสำหรับผู้ประสงค์จะส่งแบบเสนอชื่อครูผู้สมควรได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีครั้งที่ 6 ปี 2568 ของจังหวัดลพบุรี สามารถยื่นแบบเสนอชื่อได้ตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ 20 กันยายน 2567 พร้อมสอบถามเพิ่มเติมที่สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดลพบุรีโทร 036776884 หรือติดตามข้อมูลข่าวสารได้ที่เว็บไซต์สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดลพบุรี หรือเพจ Facebook ครุสภาจังหวัดลพบุรี โดยจะเข้าสู่กระบวนการสรรหาและคัดเลือกในระดับจังหวัดและประกาศผลภายในวันที่ 20 พฤศจิกายน 2567 เพื่อเข้าสู่การคัดเลือกระดับประเทศต่อไปนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลภาพข่าวน้องไบรท์จากสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรี นำเสนอข่าวโดยสถานีข่าวลพบุรีโพสต์ทีวี ทุกข่าวสารผ่านมือถือคุณอย่างคมชัด ไพรัตน์ทองแก้วผู้อำนวยการและบรรณาธิการข่าวรายงาน